พระพุทธเจ้ามีปัญญามาก นะ ดังนั้นอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าไปเสพคบคำของพระองค์เราจะได้ปัญญา เกิดมาทำไมเนี่ยมนุษย์เกิดมาทำไมอะไรเป็นเหตุเกิดของคนและอะไรจะเป็นเหตุเกิดต่อไปและจะหยุดการเกิดได้ยังไง พระพุทธเจ้าสอนหมดเลย อย่าปล่อยให้ชีวิตมัน ล่วงเลยไป พระศาสดาตรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เธอทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ปล่อยให้วันคืนล่วงไปล่วงไป เราคิดว่านานนะร้อยปี ร้อยปีเราเนี่ยแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์ เทวดาใช้เวลาแค่วันกับคืน ชีวิตเราหมดไปละร้อยปี แป๊บเดียวนะ ร้อยปีของเราแป๊บเดียว วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์ชั้นยิ่งสูงสูงขึ้นยิ่งนานขึ้นนานขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งยิ่งนานขึ้นเรื่อยๆดังนั้นอย่าประมาทในชีวิตพระผู้มีพระภาคไม่ให้ประมาทต่อความตาย เราก็จะได้ ขวนขวายในการทำความดีในการทำกุศล ทีนี้โยมอยากทำกุศลแล้วโยมบอกว่าโอ้โหตายแล้วมันมีโอกาสไปนรกเนี่ยมากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วทำยังไงผมจะรอดนะทำยังไงผมจะรอดผมจะแก้กรรมได้ไหม ทำกรรมให้สิ้นไปได้ไหมได้ เดี๋ยวบอกวิธีให้ง่ายๆ ไม่ต้องไปนอนในโลงบังสุกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมแล้วสวดสวดสวดแล้วก็อ่ะรอดละ นะหรือจ่ายเงินไปซื้อหัวหมูบายศรี มีธูปเทียนไป บนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาลาหูอะไรนี่ เราทำกันอุตลุดไปหมดเลยแต่ แก้กรรมได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่ได้เธอกำลังเข้าใจผิด นะกำลังเข้าใจเรื่องกรรมผิด อืม พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชา เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพก็เกิดขึ้น กรรมคือผืนนา ผืนนาคืออะไรบ้าง ผืนนาคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้คือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณของเรา นะ จิตเราไปคิดเรื่องใดเนี่ยพระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจัดจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ยเรานั่งนั่งอยู่ในสวนเนี่ยเดี๋ยวก็คิดไปเรื่องโน้นคิดไปเรื่องนี้นี่วิญญาณออกจากร่างเราไปตลอดนะ เกิดดับตลอดสร้างภพใหม่ตลอด เราไม่เคยรู้สัจจะความจริงตรงนี้ ก็เลยปล่อยจิตคิดไปเพลินกับความคิดไปเรื่อยๆอนุสัยคือการผูกจิตติดกับอารมณ์ก็เกิดต่อเนื่อง พระองค์เรียกอนุสัยตรงนี้เรียกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิอนุสัยคือเครื่องผูก ในการสร้างภพและสร้างการเกิดการเกิดใหม่ของเราก็จะมีต่อเนื่องเรื่อยๆจบไม่ได้ ความเป็นเราเนี่ยมีที่อะไรความเป็นเราเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยมีกายไหมทุกคนมีกายแล้วทุกคนคิดว่าตัวเองมีจิตไหมมี อย่างน้อยสองอย่างนะกายโยมนั่งเนี่ย จิตอยู่กับกายตลอดไหม ไม่ตลอดเรารู้ว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นนามธรรมที่วิ่งไปวิ่งมาโผล่ไปไปตรงนู้นไปตรงนี้เดี๋ยวคิดอดีตเมื่อสิบ ยี่สิบ สามสิบปีอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดเลย เคยฝึกไอ้ตัวนี้ไหม เคยจับมันมาอยู่นิ่งๆไหม อืม ดังนั้นความเป็นเรามันไม่ได้มีร่างกายอย่างเดียวนะ มันมีจิตด้วย แล้วโยมคิดว่าร่างกายพังเนี่ยจิตมันจะพังไปด้วย เราจะปล่อยวางความยึดมั่นในจิตไปด้วยอัตโนมัติเหรอ ฝันไปเถอะ นะปรุงแต่งเองนะ ไม่มีเหตุผลเลย นะ อยู่ๆจิตมันเราจะปล่อยวาง จิตปล่อยวางนามธรรมได้อัตโนมัติโดยไม่สร้างเหตุอะไรเลย ง่ายไปมั้ง อย่างนั้นทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรงอมืองอเท้าจบนิพพานเหมือนกันศูนย์เหมือนกันไม่ต้องเกิดใหม่เออดีนะ สร้างเหตุต่างกันและจบที่สุญญตาเหมือนกัน นะ การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งเดียวแล้วไม่มีการเกิดต่อ ถ้าไม่มีการเกิดต่อไอ้พวกหมูหมากาไก่เด็กทารกเรามันมาจากไหนเนี่ย มันเอาเหตุปัจจัยอะไรมาเกิดเคยคิดบ้างไหม อืม พระศาสดาจึงบอกว่า ถ้าเธอเห็นสมุทัยการเกิดเรื่อยๆ ทิฏฐิความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไปเราต้องเฝ้าเห็นการเกิดสรรพสิ่งในโลกนี้มันเกิดเกิดเกิดเต็มไปหมดเลย หมูหมากาไก่มันเกิดมันเอามาจากไหนอ่ะมันมันมีจิตไหมสัตว์มี มนุษย์ก็มี มีไหมสัตว์ไหนมนุษย์ไหนเกิดมาแล้วทื่อๆมีแต่ ร่างกายไม่มี มันมาจิตด้วยเอาแล้วจิตมันมาจากไหนอยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเอาคิดดีๆใช่ไหมนี่คือการเข้าไปเห็นสมุทัย คือการเกิดของโลกเต็มไปหมดเลยสัตว์มนุษย์ สารพัดเปรตวิสัยเทวดามีการสร้างการเกิดตลอดเกิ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 ด มนุษย์ทั้งโลกกี่พันล้านคน นะมีครอบครัวกี่คน แต่งงานกี่คนมีลูกกี่คนเกิดวันละกี่ร้อยมหาศาลเลยใช่ไหมมันเอาที่ไหนมาผลิตเนี่ย เห็นไหมพระองค์เรียกสิ่งนี้ผู้ยึดติดเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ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  เกิดมาแล้วถาวรไหม ไม่ถาวรตายอีกอืมพระองค์บอกว่าใครเห็นความดับคือความตายเรื่อยๆ ทิฏฐิว่าตัวตนจะหมดไปอืม ดังนั้นการเห็นสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับมีประโยชน์อย่างนี้ จะทำให้สุดโต่งของความเห็นสองอย่างนี้หมดไปคืออัตถิตาและนัตถิตา ความเห็นว่าตัวตนมีจริงเที่ยงแท้ถาวรจะหมดไป ความเห็นว่าขาดศูนย์จะหมดไปแต่เพราะเราไม่เข้าไปสังเกตสิ่งนี้ซึ่งมีปรากฏอยู่ในโลกให้บ่อยๆให้ดีๆไม่โยนิโสมนสิการให้แยบคาย ทิฏฐิสองอย่างนี้จึงยังคงอยู่เข้าใจไหม <coughs> พระองค์บอกพระองค์ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนี้พระองค์จึงแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนี้ จึงแสดงธรรมดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ไล่ลำดับเหตุของการเกิดขึ้น ของสรรพสิ่งและไล่ลำดับเหตุของการดับไปแห่งสรรพสิ่งที่เรานั่งท่องอยู่ทุกวันนี้แหละ นี่แหละ ที่พระองค์ตรัสรู้นะพระองค์ตรัสรู้หลักการของธรรมชาติว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะดับไป สี่บรรทัดแค่นี้เอง ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ตกอยู่ภายใต้กฎสี่บรรทัดนี้เองสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรเรานั่งอยู่ในที่นี้มีอายตนะกันทุกคนไหม มีอายตนะคืออะไรมีลูกตาไหม มีหูไหมมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจครบใช่ไหมนี่ เรามีหกอายตนะ ในตัวเรา และ หกอายตนะนี้ย่อมกระทบกับรูปใช่ไหมตาย่อมกระทบรูปหูกระทบเสียงใช่ไหมจมูกดมกลิ่นใช่ไหมลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสนะ ใจกระทบธรรมารมณ์ นะ เรียกว่าอายตนะภายนอกในหกนอกหกเนี่ยพระองค์เรียกด้วยชื่อชื่อเดียวว่า สลายตนะเมื่อมีการมีสลายตนะคือในหกนอกหกเนี่ยย่อมมีอะไร ย่อมมีการกระทบคือผัสสะหรือสัมผัส นะ เสียงอาตมาพูดไปจึงกระทบหูโยม ใช่ไหม อ่าแล้ววิญญาณไปประดิษฐานที่หูเราการรับรู้จึงมีขึ้นได้ พระองค์กำลังอธิบายองค์ประกอบของการรับรู้ของความเป็นตัวเราให้เข้าใจว่าตัวเธอมีอะไร ถ้าโยมไม่สร้างเหตุของความเข้าใจตรงนี้ ความเชื่อและไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจะไม่มีทางเข้าใจ เหมือนกับโยมจะแก้สมการให้ได้แต่โยมยังไม่เรียนบวกลบคูณหารไม่มีทางแก้ได้หรอก ฝันไปเถอะต้องสร้างเหตุก่อนเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี ใช่ไหมอ่า ดังนั้นถ้าโยมทำความเข้าใจอยากรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีไหมแล้วไม่สร้างเหตุ ทำความเข้าใจตรงนี้โยมไม่มีทางจนตายก็ไม่มีทางรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีหรือเปล่า อันเป็นความรู้ที่ประกอบด้วยเหตุผล อืมแต่ถ้าโยมเข้าใจตรงนี้โยมจะรู้ว่าโลกนี้โลกหน้ามีโดยไม่ต้องมีญาณหยั่งรู้เลยมันสามารถที่จะอธิบายได้ด้วยตรรกะ ในแบบที่มนุษย์รู้ตามได้นะศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินวิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ไม่เกี่ยงกับเด็กไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาไหม โยมมีศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าโยมไม่ศรัทธาศรัทธาไม่พอโยมก็จะไม่เอาหูมาฟัง โยมจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม อ่าเวลาโยมไม่มีกำลังที่จะฟังธรรมเนี่ยนั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดเรื่อง โลกรูปเสียงกลิ่นรสนะ อ่า เรื่องบันเทิงโยมจะหูผึ่งเลยมีกำลังที่จะฟังตาสว่างนะ เวลาเราเที่ยวเราตาสว่างยันเช้าแต่เวลาฟังธรรมหลับ เรียนหนังสือหลับตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยพอครูเข้ามาสอนหลับดีกว่า เราไม่มีกำลังนี่คือความอ่อนแอ ของอินทรีย์คือศรัทธาใช่ไหมอ่าเมื่อศรัทธาไม่มีวิริยะความเพียรที่โยมจะไปฟังธรรมไม่มีตามมาแน่นอน นะจะไปฟังทำไมมีประโยชน์อะไรฟังเพลงดีกว่าฟังคอนเสิร์ตดีกว่าดูหนังดีกว่าได้ความสนุกได้สุขเวทนาใช่ไหมอ่าพระองค์เรียกผู้นี้ว่าผู้มีอัจฉาสายน้อมไปในเหยื่อของโลกเขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลกอืมพูดกามคุณห้าพวกนี้มีกำลัง นะฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลยอืมเป็นยังไงแต่พอฟังธรรมไอ้พวกนี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> หมดแรงนะมันเป็นอย่างนี้นี่คือศรัทธานี่คือวิริยะ นี่คือสตินะศรัทธาวิริยะสติ สมาธิ และปัญญา นี่คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า <coughs> ของใครแก่บรรลุธรรมเร็วดังนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเด็กหรือแก่เกี่ยวที่อินทรีย์ ถ้าอินทรีย์โยมเข้มแข็งเป็นเด็กก็อยากฟังธรรม เช่นเกิดโยมเป็นโสดาบันที่เกิดมาชาติที่สี่ที่ห้า ความเป็นโสดาบันเป็นผู้มีธรรมะอันไม่เสื่อมเสื่อมไม่ได้ ดังนั้นโยมเกิดมาในโยมเป็นโสดาบันติดตัวมาเลยเราจะไปเห็นว่าโอ้ยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรโสดาบันนี่เลย ใช่ไหมอ่าเพราะเจอโสดาบันสักตคาตุปรมังเนี่ยเทเวจะมนุษเสจะเกิดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกินเจ็ดคราว เกิดมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเด็กๆอ้าวแล้วก็เกิดชาติที่ห้าที่หกอย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นโสดาบันติดตัวมาแล้วนะคุณธรรมเขานะ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับเด็กหรือแก่นะ รูปรูปธาตุนี่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สัตตานังผู้เดินมรรคเนี่ยผู้หลงเนี่ยเป็นคนเดินมรรคมันเดินมรรคตลอดเวลา เพราะสุดท้ายของโสดาบันต้องปรินิพพาน ไม่มีภพที่แปดสุดจบแค่ภพที่เจ็ด สุดท้าย ใช่ไหม อ่ะนี่แหละ ให้เรารู้ว่า เด็กแก่ไม่เกี่ยว เกี่ยวที่อินทรีย์ห้า และโยมต้องสร้างศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าดังนั้นชาวพุทธทุกคนควรจะตระหนัก ในความเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหรือเป็นสาวกะสาวโก เราบอกพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา นะ <coughs> เราเป็นสาวกผู้ฟังแต่เราเอาหูไปฟังคนอื่นนะ นะ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเราความเป็นปุถุชนจะฟังมันหมดเลย นะฟังนักคิดนักพูดด็อกเตอร์คนนั้นคนนี้พูดวาทะของรูสเวลลินคอนอะไรโอ้โห ประธานาธิบดีนะคนมีชื่อเสียงระดับโลกเราฟังหมดเลยแต่ของพระเจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า เราจะเดี๋ยวก่อนตลอดเลย ก็เลยทำให้ไม่ฉลาด นะ ไม่เป็นอริยะสักทีอืม ถามว่าโยมเรียนจบด็อกเตอร์มาสิบด็อกเตอร์เลยให้สิบปริญญาเลยแก่เจ็บตายแก้ได้ไหม ไม่ได้แต่วันนี้ถ้าโยมโยนิโสมนสิการซึ่งปฏิจจสมุปบาทให้ดีเพียงอย่างเดียว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้โยมแก้ปัญหาความตายได้ นะไม่ต้องตายต่อไปทำยังไง พระองค์บอกมาเจริญอานาปานสติ ง่ายๆรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย จิตที่มันเคยคิดโน่นคิดนี่เอามารู้ลมซะอืมจับมันฝึก จับจิตมันมาฝึกพระองค์ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด <coughs> มาผูกด้วยเชือกเหนียว อันนี้มีสองอุปมานะอุปมาแรก ถ้าเราไม่ฝึกมันจะฟุ้ง โดยเปรียบเหมือนจับสัตว์หกชนิดเหมือนกันเอาเชือกผูกแล้วมาทำเป็นปมในท่ามกลาง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง อ่าโยมลองนึกตามแล้วจับไอ้สัตว์หกตัวเนี่ยมาผูกนะผูกด้วยเชือกกับตัวมันนะแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาผูกเป็นปมในท่ามกลางเป็นยังไง สนุกละทีเนี้ยจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศนะงูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะไปเข้าบ้านนะ อ่าเข้าป่าช้าเข้า มันก็เย่อกันใช่ไหม สัตว์ตัวใดมีแรงมากกว่าก็จะดึงไอ้สัตว์อีกห้าตัวลากไปเป็นพวนเลยใช่ไหม นึกภาพแล้วก็สนุกตามพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ ท่านก็อุปมาให้ฟังตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังเธอก็จะรู้สึกอึดอัดขยักขยงใช่ไหม จมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมเธอก็รู้สึกอึดอัดขยักขยง เราจะอยากเสพอารมณ์ที่น่าพอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจไม่เอาไม่เอาอย่ามาเอา ฉันต้องมีคนสรรเสริญอย่างเดียวคนนินทาฉันไม่ได้ โยมเลือกได้ไหมในชีวิตว่าไม่มีใครนินทาฉันเลย ใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรม ทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศนะถูกนินทา ทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจ เนี่ย นี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นไม่ฉลาด ไม่ฉลาดในธรรมะของสัพบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะเพราะไม่เคยได้เสพคบอริยะ ใช่ไหม นี่แหละนั่นคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นอืม แต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วผูกเข้ากับอะไรเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงอ่า จับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสิสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง ผูกตัวมันเสร็จแล้วเอามาผูกกับเสาเขื่อนเสาหลักที่มั่นคงเอาผูกกับต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ใช่ไหมอ่า ไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์หกชนิดงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่าพอเย่อไปเย่อมา ผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวันหมดแรงไหม หมดแรง หมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์หกตัวนี้เป็นยังไง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหม อ่านั่นน่ะ เหมือนเขาทรมานช้างป่าเขาก็จะมาผูกกับเสาหลักเลยปึ้ง ได้ช้างป่ามาเอาดิ้นสะบัดไปสะบัดไปผลที่สุดหมอบหมดแรงใช่ไหม จิตเราเหมือนกันนี้คือวิธีการฝึก และอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอ ต้องไปวิ่งไปหาต้นจามจุรีเสาหลักที่ไหนไหม ไม่ต้องกายเธอนี่แหละกายคตาสติกายนี่แหละเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก พระองค์บอกกายคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลัก ที่ให้จิตมาตั้งอยู่ เอาจิตมาผูกกับกายไว้ผูกให้มากให้บ่อยพระองค์บอกว่าให้เธอเจริญให้มาก กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปคือเอากายเนี่ยเป็นยานพาหนะดุจเครื่องนำพาเราไปสู่นิพพานเนี่ย กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้อาศัยกายเราเนี่ยให้มันอาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ เน้นย้ำกี่ครั้งว่าเอาจิตอยู่กับกายนะเอากายนะกายนะกายนะเห็นไหม อ่านพระสูตรแล้วต้องคิดตามด้วย ใคร่ครวญตามด้วยจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเน้นย้ำเน้นย้ำเน้นย้ำเอาจิตอยู่กับกายเอาจิตอยู่กับกาย อีกพระสูตรหนึ่งถ้าจิตเธอหลุดออกจากกายเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดอืมพระองค์อุปมาว่า เมืองเมืองหนึ่ง มีหญิงงามในชนบท กำลังขับร้องฟ้อนลำบุรุษทั้งหลายอยากดูไหม อยากดู ก็จะพากันเดินเข้ามา เดินทางมาเพื่อดูหญิงงามเนี่ยขับร้องฟ้อนลำพระองค์บอกมีบุรุษคนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตาย ก็เดินทางมาดูกับเขาด้วย แต่ให้บุรุษคนเนี้ย ถือหม้อน้ำมันใบหนึ่ง ที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ อ่า โยมลองเอาหม้อมาใบหนึ่งแล้วใส่น้ำมันให้เต็มเปี่ยมเลยนะไม่มีฝาปิดเต็มปากหม้อเลยมันพร้อมหกไหม มันพร้อมหกแล้วให้โยมเดินถือไปเนี่ยประคองไปอีกเมืองหนึ่งเนี่ย <coughs> แล้วมี บุรุษอีกคนหนึ่งเดินตามโยมไปข้างหลังแล้วถือดาบอันคมกริบด้วยนะ แล้วบอกว่าถ้าโยมทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด จะเอามิดดาบฟันคอให้ขาดอ่า พระพุทธเจ้า บอกอย่างนี้เสร็จพระพุทธเจ้าก็ถาม ภิกขุสาวกว่า บุรุษคนนี้นะ เมื่อเดินประคองหม้อน้ำมันมาเนี่ยจนถึงหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนลำบุรุษคนนี้จะสนใจหญิงงามหรือสนใจหม้อน้ำมันสาวกบอกสนใจหม้อน้ำมันเพราะถ้าพลาดหยดเดียวตาย อ่าพระองค์ก็เลยบอกว่าหม้อน้ำมันเนี่ยเปรียบเหมือนกายคตาสติ ถ้าจิตเธอหลุดออกจากกายไปนั่นคือเธอ โดนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอขาดตายแล้วจิตไม่อยู่ตรงไหนตรงนั้นคือดับ จิตไปตรงไหนตรงนั้นคือเกิด โยมจะเห็นว่าคนที่ฟุ้งซ่านมากมันจะแก่เร็ว เพราะกายไม่ได้รับการรักษา นะ ดังนั้นอย่าฟุ้งซ่านถ้ายิ่งฟุ้งยิ่งทำให้กายเนี่ยชำรุดเร็ว เพราะกายไม่ได้รับการรักษาเข้าใจไหม นี่เป็นวิธีการรักษากายเป็นการประคองกายไว้ดังนั้นถ้าเราเอาจิตตั้งอยู่กับกาย กายจะได้รับการรักษาเหมือนเรือนที่หลังคาไม่รั่ว ถ้าเรือนหลังคารั่วเนี่ย เวลาฝนตกมา น้ำฝนจะตกลงตัวเรือนตัวเรือนจะเปียกแฉะมันก็จะ เปื่อยได้ง่ายผุพังได้ง่าย ร่างกายเราเหมือนกันถ้าจิตไม่มาตั้งอาศัยในกายกายจะพัง และถ้ากายเราไม่มีจิตเลยตั้งอยู่ตายไหมตายถ้ากายไม่มีจิตตั้งอยู่ตายแน่นอนนะโดยพระองค์เนี่ยบอกพระอานนท์ให้เปรียบเทียบสัตว์ที่เกิดในครรภ์นะสัตว์ที่เกิดในครรภ์เนี่ย ถ้าวิญญาณไม่ไปปฏิทิตังในครรภ์ของมารดาเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ของมารดา แล้ววิญญาณแตกสลายไปนามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมก็ไม่ได้พอปรุงตัวพักหนึ่งมีวิญญาณเข้ามาอยู่แต่วิญญาณแตกสลายไปก็ต้องตายอยู่ดีดังนั้นเนี่ยพระองค์บอกพระอานนท์ว่าอานนท์ให้จำไว้นะนี่คือเหตุนี่คือปัจจัยของการมีวิญญาณเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นามรูปจะเจริญงอกงามได้เพราะมีวิญญาณไปตั้งถ้าวิญญาณไม่ตั้งที่ใดที่นั้นตาย แตกดับดังนั้นให้เราเนี่ยเอาจิตมาอยู่กับกายเรื่อยๆ และถ้าเราทำเรื่อยๆอย่างเนี้ย ในที่สุด เราจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานและอมตะธรรม พระองค์บอกเลยว่ากายคตาสติอันชนเราใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ได้อมตะแน่นอน วิธีแก้กรรมก็ง่ายๆแบบนี้ นะอยู่บ้านนั่งรู้ลมหายใจกรรมสิ้นแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินทอง ไม่ต้องไปทำพิธีอะไร พิธีต่างๆเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดไม่ใช่คำสอนของตถาคต เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ดังนั้นถ้าโยมศรัทธาในพระพุทธเจ้าโยมก็ เจริญอานาปานสติปล่อยวางพิธีกรรมไม่ต้องไปสนใจ ไม่มีเครื่องรางของขลังของปลุกเสกอะไรที่มันขลังศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอะไรได้พระเจ้าบอกไม่มีรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์พระเจ้าบอกไม่มี นะ น้ำศักดิ์สิทธิ์มาลาดให้คนดีเลวพระเจ้าบอกมันทำไม่ได้หรอก ถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ดูสิ ลงไปอาบแม่น้ำคงคาบอกว่าขึ้นมาบริสุทธิ์แล้วโยมเชื่อไหมล่ะ อืม ไม่เชื่อ นะอินเดียเชื่อ นะอ่าแต่คนไทยบอกว่าถ้าอยู่ในขันเอามาพรมพรมเนี่ยดีเห็นนะอ่านี่ก็ลัทธิบูชาน้ำเหมือนกัน เห็นนะมันเปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นแหละ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับมิจฉาทิฏฐิพวกบูชาไฟบูชาน้ำบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์ บูชาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลุกขเจดีย์ลุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ เราก็วิ่งแห่ไปภูเขาคิชกูฏเห็นไหมอ่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์คนไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลย นะไปไหว้นั่งไหว้ภูเขากันอืมเห็นไหม เข้าใจผิดไหม นี่แหละความเข้าใจผิดอยู่กับบ้านแก้กรรมได้ดับกรรมได้ ด้วยอานาปานสติไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่ง ไม่เสียเวลาแล้วกรรมดับได้จริงแล้วทำอย่างนั้นนะกรรมดับได้ไหมไม่ได้แถมกรรมยังพอกพูนขึ้นคือมิจฉาทิฏฐิพอกพูนขึ้น อกุศลพอกพูนขึ้น คติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิตรัสไว้กับคำนี้มีสองอย่างคืออะไร นรกและกำเนิดเดรัจฉาน เราไม่เคยทราบว่าถ้าเราไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นี่ คติเราคือนรกกำเนิดเดรัจฉาน โอ้สองคตินี้ไม่เคยทราบมาก่อนแต่พอมาเจอพระสูตรโอ้งานเข้าเหมือนกันเนอะงานนี้ต้อง วัดกันแล้วว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือเชื่อปริพาชก <laughs> ต้องปล่อยวางสักอย่างหนึ่งเพราะเวลาชีวิตเหลือน้อยแล้วไง โยมจะเอาชีวิตโยมมาเสี่ยงกับคำสอนปริพาชกหรือโยมจะเอาชีวิตโยมไปเสี่ยงกับคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้เลือกศรัทธากันเองนะ